เราจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราแบบง่ายๆ ทำได้อย่างไรบ้าง สวัสดีครับผมอาจารย์เอกไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์ วันนี้กลับมาพบอาจารย์เอกอีกครั้งในหัวข้อเราจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราแบบง่ายๆได้อย่างไรบ้าง วันนี้เป็นเรื่องง่ายๆสบายๆสำหรับทุกคนที่สามารถเอาไปฝึกกันได้เลยแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตด้วยนะครับ บ่อยๆบ่อยครั้งมากเลยที่หลายๆท่านถามอาจารย์มาว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงเราจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกเราได้ยังไงและมีขั้นตอนไหนไหมว่า ผมดิฉันไม่ได้เรียนศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึกแล้วจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของตัวเองได้อย่างไร มีคนถามมาเยอะมากวันนี้อาจารย์ก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังเนาะ เรื่องของจิตใต้สำนึกนะครับอันดับแรกเลยขอให้เราทำความเข้าใจก่อนว่าจิตใต้สำนึกคืออะไรจิตใต้สำนึกในหมวดของ Hypnosis Hypnotherapy เนี่ยการสั่งจิตหรือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกเพื่อการบำบัดเนี่ย จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเราถือว่าเป็น จิตวิญญาณของเราโดยตรง เป็นจิตวิญญาณของเราโดยตรงเลยเป็นจิตของเรื่องของสัญชาตญาณการอยู่รอดเป็นจิตที่เก็บข้อมูล ต่างๆให้กับเรามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนาะอันนี้คือจิตใต้สำนึกเพราะฉะนั้นไอ้ตัวจิตใต้สำนึกเนี่ย ถ้าเอาง่ายๆสำหรับคน ทุกคนที่ทำความเข้าใจกันง่ายๆก็คือเป็นเหมือนกับฝาแฝดของเราอีกคนหนึ่งที่อยู่ในร่างกายเรานะครับจิตใต้สำนึกเนี่ยเหมือนฝาแฝดที่อยู่ในร่างกายของเราอีกคนหนึ่งซึ่งเขา ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลเขาทำหน้าที่ในการรับคำสั่ง จากตัวเราตอนนี้ที่มีสติตอนนี้รับข้อมูลต่างๆเพื่อไปเก็บไว้ให้กับเราเป็นฐานข้อมูลใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมองเห็นการได้ยินเสียงการได้สัมผัสการได้กลิ่นการได้ลิ้มรสหรือสภาวะอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเนี่ยเมื่อเรา สติเราอยู่ตอนนี้ นะครับเราทำอะไรก็ตามแล้วเราเกิดสภาวะที่เรียกว่ายอมรับอาจจะฟังดีนะครับเมื่อเรายอมรับในสิ่งเหล่านั้นที่ผ่านการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการได้ลิ้มรสหรือการได้สัมผัสหรืออารมณ์ที่มัน เศร้าเหลือเกินสุขเหลือเกินดีใจเหลือเกินโกรธเหลือเกินอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบ เลเวลที่มันแรงๆเนาะแล้วมันสภาวะที่มันทำให้ จิตใจเราหวั่นไหวเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะถูกส่ง ไปเก็บเข้าในจิตใต้สำนึกของคุณทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับหลายๆคนถามว่าอาจารย์แล้วจะทำยังไงดีทำยังไงดีที่เราสามารถจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราแล้วก็ไปพูดคุยได้แล้วก็บอกว่า ดีหรือไม่ดี เอาออกเอาเข้าได้ไหมอะไรแบบนี้เนาะอาจารย์ก็จะอธิบายให้ฟังว่าอันดับแรกก่อนคุณก็ต้องมีความเชื่อนั่นแหละครับเชื่อว่าคุณมีฝาแฝดอีกคนอยู่ข้างในในเมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีฝาแฝดอีกคนหนึ่งอยู่ข้างใน คุณต้องเข้าใจว่าถ้าคุณโกรธเขาก็โกรธเหมือนกัน ถ้าคุณดีใจเขาก็ดีใจเหมือนกัน ถ้าคุณเศร้าเขาก็เศร้าเหมือนกัน ถ้าคุณชอบรสรสชาติแบบนี้เขาก็ชอบเหมือนกัน ถ้าคุณชอบดูหนังดูภาพยนตร์แบบนี้เขาก็ชอบดูเหมือนกัน เขาจะก๊อปปี้คุณทุกอย่าง เขาจะไม่มีการปฏิเสธเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการสื่อสารตั้งแต่ง่ายๆเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของคุณอย่างที่อาจารย์บอก หรือคุณถามอาจารย์มา ก็คือว่า คุณต้องรู้ว่าคุณชอบสิ่งไหน คุณก็เลือกเฉพาะสิ่งนั้น คุณต้องการให้คุณมีความสุข คุณก็ต้องไปดึงดูดความสุขมา เขาก็จะสุขด้วยเห็นไหมนี่คือสื่อสารอัตโนมัติเลย ถ้าคุณต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็ต้องสื่อสารแบบ มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็อยู่ในวิถีของความมั่งคั่งร่ำรวย เขาก็จะไปตามคุณนั่นแหละครับ นี่คือการสื่อสารแบบง่ายๆเลย ทีนี้บางคนอาจจะถามว่าแล้วอยากถ้าอยากจะพูดคุยล่ะ ได้ครับ คุณสามารถพูดคุยกับจิตใต้สำนึกคุณได้เนาะ คุณเคยไหมว่าบางครั้งเวลาคุณอยู่คนเดียว คุณเคยคิดไหมแล้วก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งมา พูดกับคุณ อันนั้นแหละคือตัวตนภายในของคุณเนาะลองจับลองจับเขาเรียกว่าจับจริตนิดนึงจับจับสภาวะนิดนึง เวลาคุณ คิดอะไรบางอย่าง แล้วมีเสียงอีกเสียงหนึ่งเขาบอกว่าอย่าทำเลยเนาะเออไปทำสิ เมื่อไหร่จะเริ่มต้นสักทีล่ะ นั่นน่ะสิเมื่อไหร่เริ่มต้นสักทีล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้แหละครับคือสิทธิจิตใต้สำนึกของคุณเขาเขาขึ้นมาทำงานด้วย แต่ที่สำคัญ ระวังให้ดีมันจะมีแบบนี้ คือถ้ามันเว็บแรกเนี่ยมันเป็นจิตใต้สำนึกขึ้นมาสื่อสารกับคุณ แต่ถ้าคุณคิดนานกว่าเว็บแรก มันจะกลายเป็นว่าจิตสำนึกเราตอนนี้ตัวเราเองเนี่ยที่มีสติตอนนี้มันมีความขัดแย้งหรือโต้ตอบกันในระดับการสื่อสารของตัวคุณเอง จิตใต้สำนึกจะมาช่วงเว็บแรกเสมอ แต่จะไม่อยู่กับคุณนานแบบว่าพูดคุยกันเป็นชั่วโมงไม่ใช่เนาะเพียงแต่ว่าเขาจะแทรกมาแวบๆให้คุณได้สัมผัสเขาได้สื่อสารกับเขาได้ในระดับหนึ่งเนาะอันนี้คือการสื่อสารแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงแนะนำว่าคุณควรจะ พูดในสิ่งที่คุณต้องการ คุณควรจะดูในสิ่งที่คุณต้องการ คุณควรจะสื่อสารในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะว่าในสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดจิตใต้สำนึกก็ต้องการเช่นเดียวกัน แต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกแหละ พวกเรามักไปดึงดูดหรือไปสื่อสารกับสิ่งที่เราไม่ต้องการ มักจะไปดูสิ่งที่เราไม่ต้องการดู มักจะไปฟังในสิ่งที่เราไม่ต้องการได้ยิน มักจะไปลิ้มรสในสิ่งที่ไม่ต้องการลิ้มรสเห็นไหมมักจะไปสัมผัสในสิ่งที่ไม่ต้องการสัมผัส นี่คือการที่คุณ เริ่ม อะไรครับเริ่มสื่อสารกับจิตใต้สำนึกแบบ แบบไม่รู้ตัวด้วยแล้วก็แถมยังส่งขยะในจิตปมในใจไปให้เขาอีกซึ่งเขาไม่ปฏิเสธจิตใต้สำนึกของคุณเขาจะ say yes อย่างเดียวเขาจะตอบว่าใช่เสมอในสิ่งที่คุณทำในคุณเห็นพูดรู้สึกทุกอย่างเลยนี่ครับคุณต้องระวังให้ดีเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะสื่อสารกับเขาคุณสื่อสารกับเขาตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเขาอยู่กับคุณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเพียงแต่ว่าคุณน่ะเข้าใจไหมว่าคุณส่งอะไรไปให้เขา นะครับฝึกเอาฝึกเอาฝึกคิดพูดทำในสิ่งที่สวยงามในสิ่งที่ดีงามแล้วก็ในสิ่งที่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ส่งให้คุณพัฒนาไปสู่เส้นทางของการดำเนินชีวิตและการออกแบบชีวิตที่คุณต้องการได้อย่างถูกต้องสวยงาม ในสิ่งที่ถูกกฎถูกกติกาและจรรยาบรรณด้วยเนาะเพราะจิตใต้สำนึกของคุณเขาอยู่กับคุณตลอดเวลาเลยเนาะและเขาจะเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะ พาคุณไปยังไงก็ได้หรือเขาอาจจะพาคุณไปในทิศทางไม่ดีก็ได้เพราะว่าอยู่อยู่ในสิ่งที่คุณส่งไปขอให้คุณสื่อสารกับเขาอย่างระมัดระวังแล้วก็ฟังเสียงกระซิบจากภายในของคุณเสมอๆและที่สำคัญนะครับอยู่กับตัวเองบ่อยๆ อยู่กับตัวเองบ่อยๆแล้วก็ชื่นชมตัวเองเยอะๆเวลาคุณชื่นชมตัวเองเยอะๆมันเท่ากับชื่นชมจิตใต้สำนึกนั่นแหละครับ หัดชื่นชมตัวเองหัดบอกรักตัวเองหัดยอตัวเองเยอะๆเพราะสิ่งนั้นจะทำให้จิตใต้สำนึกหรือฝาแฝดของคุณข้างในเนี่ยเขาก็จะมีความสุขเขาก็จะมีพลังและเขาก็จะมีเขาเรียกว่า แรงขับเคลื่อนสู่การช่วยคุณในทิศทางที่คุณต้องการไปสู่สิ่งที่ดีงามและสิ่งที่คุณต้องการด้วยอาจารย์ก็ฝากไว้นะครับว่า เราสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราง่ายมากและสื่อสารตลอดเวลาเลยเมื่อคุณต้องการ หรือไม่ต้องการก็ตามเพราะว่าเขาเป็นฝาแฝดของคุณ ระวังความคิดระวังคำพูดและระวังการกระทำ ยังไงก็ตามขอให้คุณดูแลชีวิตของคุณดูแลจิตใต้สำนึกของคุณให้ดีๆเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นพื้นฐานของการออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณด้วยและสามารถ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นทิศทางไหนก็ตามจิตใต้สำนึกส่งผลมหาศาลมากในจุดๆนี้ หวังว่าองค์ความรู้ทักษะตรงนี้ น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเราทุกคนที่ลองฝึกกันดูและนำไปใช้ดูนะครับ แล้วเราพบกันในคราวหน้าในเรื่องราวดีๆและองค์ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึก เนาะวันนี้อาจารย์ก็ ขอลาไปก่อนและเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับติดตามอาจารย์ในเพจอาจารย์ใน Facebook หรือใน YouTube ของช่องอาจารย์ก็ได้อาจารย์ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์แล้วเราพบกันในองค์ความรู้ดีๆคราวหน้าและเราพบกันคราวนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชีวิตมีคุณค่าเมื่อมาหาอาจารย์เอก เย้